สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมีสภาพมากินข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เมนูอาหารอีสานบ้านเฮาคือเก่าค่ะพี่น้องส้มตำมะละกอเผ็ดๆค่ะ กับปลาหมึกแห้งทอดนะคะ พี่น้องแล้วก็จะมีบักถั่วมีผักสลัดผักอีหยังยังจำชื่อบ่ได้นะคะ พี่น้องแล้วก็มะเขือพวงแล้วก็ยอดมะรุมค่ะมาค่ะแซ่บๆมื้อนี้กินข้าวค่ำเด้อพี่น้องข้าวเที่ยงถึงแลงเลยค่ะ ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นเลยค่ะหัวแต่แล้วงาน ตำบักหุ่งเผ็ดๆพี่น้องนะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวานคือเก่าค่ะ ไก่ก็มีนะพี่น้องบ่คิดอยากอยู่นี่กินไก่เป็นหลัก นี่ค่ะซื้อปลาหมึกแห้งมาหกสิบบาท คิดอยากจั่งซี้ค่ะ ข้าวเหนียว ดอกอีหุ่มค่ะ ผักอิหยังเยอะจำชื่อบ่ได้อิหยังน้าเก็ดๆนี่ล่ะค่ะพี่น้อง บ่ถือกับสำเนียงฝรั่งค่ะ แต่ว่าแถวบ้านแถวนี้เขาเจ้าเอิ้นผักน้ำนะคะ แต่ว่าภาษาฝรั่งอะเดี๋ยวเห็นขายอยู่ในห้างอยู่ค่ะพี่น้องนะคะน้อยๆนะคะ แพงค่ะเจ็ดสิบแปดสิบนะคะอันนี้ป้าเลาปลูกใส่กระถางไว้ เอาก้านมันไปปลูกเลยค่ะพี่น้อง ก้านจะสิไปเสียบไว้ค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวานอีหลีค่ะพี่น้อง ใส่ทั้งน้ำมะขามเปียกแล้วก็ใส่ทั้งน้ำมะนาว เข้มกำลังพอดีค่ะ ช่วงนี้เครื่องบินขาเข้าประเทศหลายแรงค่ะพี่น้อง ฝรั่งเขาเจ้าอยากมาเที่ยวเมืองไทย เดี๋ยวคนไทยแท้ๆยังเที่ยวบ่ทั่วอยู่พี่น้อง อืม แซ่บบ่ ช่วงนี้ทางบ้าน เหย้าเขาเจ้าปลูกผักกันพ่อกับแม่ค่ะพี่น้อง ดึงสายยางกัน โอ้โฮ ปลาหมึกนี่บ่กรอบเลยค่ะพี่น้อง <laughs> เห็นเวลากินพี่น้องสิว่า ทรงเป็นตาหยาบแท้สิว่านะคะ หยาบอยู่ค่ะพี่น้องบ่กรอบ อันนี้คือไก่ มาแก้เผ็ดค่ะ สังเกตเบิ่งว่า เมนูอาหารเหย้านะคะ สิมีแต่เมนูไก่ แม่เบิ่งไมค์ อืม ทั้งแซ่บทั้งเหนียว ปลาหมึก คือผู้เฒ่าเพิ่นว่าช่วงฟันดีดีอยากกินหยังก็ฟ้าวกินค่ะพี่น้อง อืม แมงวัน อืม ยังบ่ได้กินปลาหมึกนำค่ะ ได้กินปลาร้านำ บางเทื่อเมื่อเมื่อยขึ้นมาพี่น้อง อยากลางานไปเที่ยวอยู่เดะค่ะ แต่ว่าได้แค่คิด เป็นหยังคือสิไปบ่ได้เพื่อนๆว่า ไปก็หักเงิน <laughs> เราก็บ่ทันได้พร้อม ถึงรางวัลที่หนึ่งแล้วไปเลยค่ะ ไปนั่งเฮ็ดคลิปกินตำบักหุ่งอยู่บ้านให้เบิ่งค่ะ อืม กินไปเว้าไป แซ่บเขาเบิดติก ปลาหมึกก็แซ่บ ไปแล้วพี่น้องอิ่ม เอาไว้เล็มอีก ดึกๆแล้วงาน สองสามทุ่มพู้นล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมค่ะ กินผิดพลาดกินบ่เรียบร้อยประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ